วิธีการผูกซุงแบบสามเหลี่ยมครับ ผูกเหมือนกันทั้งจุฬาและสองห้อง เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยนะครับ จับสองเส้นรวบ ใส่กัน จับปลายเชือก คล้อง เชือกอีก เส้นเดียว คล้องเส้นเดียวพอ เสร็จแล้วจะได้เชือก ที่เป็นปมเลื่อนไปมาได้ เลื่อนไปซ้ายไปขวาได้ เอาไว้ปรับเวลาว่าวมันเอียง เสร็จแล้วขมวดปม ล็อกไว้อีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งมาผูกต่อ ผูกเป็นเงื่อนแบบนี้นะครับ ดึงให้แน่น วัดระยะเชือกให้เลยปลายปีกไปประมาณ1 คืบ เชือกเส้นล่างก็แหย่เข้าไปในรู ตรง ปีกล่างครับ แหย่เข้าแล้วก็ แหย่ออกมาด้านหน้าแล้วก็แหย่กลับขึ้นไป เป็นกากบาท ข้างหลังก็จะเป็นกากบาทแบบนี้ครับ ด้านหน้าก็จะมีเชือก4เส้นครับผม ไม่เกี่ยวกับเส้นยาวนะมี4เส้นนี้ครับ จะได้4เส้นในรูเดียว มัดแบบนี้ครับ ลองทำดูนะครับ
ปุ๊กลุกไอ้กระปุ๊กลุก
เรียบร้อยครับ การผูกซุงแบบสามเหลี่ยม สะดวกในการปรับว่าวเวลาว่าวเอียงซ้ายเอียงขวา ก็เลื่อนปม ตรงนี้ไป ด้านที่ว่าวเอียงครับ ว่าวก็จะหายเอียง ตอนนี้ตั้งสมดุลไว้ตรงกลางก่อนนะครับ รอเทสวันที่10 กุมภาพันธ์ 67ครับผม น้องส้มจี๊ด2ห้องถอดหาง 1.60 เมตร ปลายทางขอนแก่นครับ